สมมุติว่าเราจะใช้ 1%ในการเรียนภาษาอังกฤษครูแซมจะบอกว่าวิธีการถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสะสมคำศัพท์ ก็คือวันแรกเรียน 1 คำศัพท์ วันที่ 2 ก็เพิ่มอีก 1 คำศัพท์ วันที่ 3 ก็เพิ่มคำศัพท์ที่ 3 ในเมื่อมันเป็นเรื่องคำศัพท์ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับไปทวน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 นะคะ อันนี้คือหลักการถ้าหากว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องคำศัพท์ แต่วันนี้ครูแซมอยากจะบอกคุณเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้คุณเก่ง และมั่นใจในภาษาอังกฤษคือว่าให้คุณอะไม่ต้องใส่ใจในเรื่องของคำศัพท์ ใส่ใจในเรื่องของการแต่งประโยค อย่างเช่น วันนี้เป็นวันแรก เรารู้คำศัพท์ที่แบบอย่างง่ายที่สุดที่ครูแซมวันนี้คิดได้เลยนะ ก็คืออย่างเช่นคำว่า book วันนี้แต่งประโยค เดือนนี้ทั้งเดือนหรือว่า 10 วัน ฉันจะใช้ 1 คำศัพท์ก็คือ book แต่งออกมาวันละ 1 ประโยค และพอวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ฉันก็จะไปใช้คำศัพท์อื่นแล้วก็ไปแต่งใหม่ ประเด็นนะคะ เรื่องของการเรียนรู้ภาษา มันอยู่ที่ว่าการใช้ประโยค พอคุณได้เรียนรู้ 10 ประโยคกับคำศัพท์เดิม ฝึก 10 ประโยคที่แตกต่างกับคำศัพท์เดิม ตอนนี้คุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะเก่งขึ้น วันที่ 11 คุณก็เปลี่ยนคำศัพท์กลับมาที่พลังของ 1%เห็นไหม วันแรกคุณได้ 1 ประโยค วันที่ 2 ได้ฝึกประโยคที่ 2 วันที่ 3 ฝึกประโยคที่ 3 ไปเรื่อยๆ 10 วันได้ 10 ประโยค 1 เดือนก็ได้ 30 ประโยค 3 เดือนเนี้ยก็ได้เกือบ 100 ประโยค เริ่มแค่วันละ 1 และเพิ่มแค่วันละ 1 มันง่ายมาก แต่คุณจะเปลี่ยนแปลงเลย ให้เวลาตัวเองแค่ 3 เดือนแค่นี้เปลี่ยนเลยนะ